เรื่องด่วนที่1นะครับร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลภาษีอากร และวิธีพิจารณาคดี ภาษีอากรฉบับที่พ.ศ.คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ จากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่25ปีที่4ครั้งที่23สมัยสามัญประจำปีครั้งที่2เป็นพิเศษนะครับ วันพฤหัสบดีที่19มกราคม2566ที่ประชุมได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระที่1โดยผู้เสนอแถลงหลักการและเหตุผล สมาชิกอภิปรายแสดงความคิดเห็น เมื่อการอภิปรายเป็นอันยุติ ผู้เสนอไม่ประสงค์ใช้สิทธิอภิปรายสรุป ภายหลังการตรวจสอบองค์ประชุมก่อนลงมติปรากฏว่า มีสมาชิกแสดงตนไม่ครบเป็นองค์ประชุมครับประธาน ในที่ประชุมขณะนั้นคือ ท่านสุชาติตันเจริญจึงสั่งปิดการประชุม เพื่อให้ที่ประชุมลงมติในการประชุมครั้งถัดไป ดังนั้นผมขอดำเนินการ ต่อเลยนะครับ ท่านสมาชิกครับ ก่อนลงมติ ผมขอตรวจสอบองค์ประชุมนะครับฉะนั้นเชิญท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอก ได้เข้าห้องประชุมนะครับเชิญนะครับ เชิญท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอก เข้าห้องประชุมนะครับเพื่อเป็นการ ช่วยกันตรวจสอบองค์ประชุม แล้วก็จะได้ลงมติ กันต่อไปนะครับ ว่าสภาผู้แทนราษฎรของพวกเรา จะรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้หรือไม่นะครับ
ท่านประธานครับ จารึกศรีอ่อน059แสดงตนครับ
059แสดงตนนะครับ
ท่านประธานครับวิรัต วรสลิน332แสดงตนครับ
332แสดงตนนะครับ ท่านสมาชิกที่ อยู่ในห้องประชุมแล้วนะครับกรุณาได้ เสียบบัตรและกดปุ่มแสดงตนนะครับ เสียบบัตรและกดปุ่มแสดงตนนะครับ ช่วยๆกันนะครับเป็นองค์ประชุม เพื่อเราจะได้ดำเนินการ ลงมติต่อไป
ท่านประธาน
แป๊บหนึ่งนะครับ
อยู่
เชิญครับ
ท่านประธานครับธีรพัฒน์162แสดงตนครับ
162แสดงตน
ท่านประธานครับขออนุญาตครับสุธรรมระหงษ์002ครับแสดงตนครับ
ท่านสุธรรมละหงแสดงตนนะครับ เชิญท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกเข้าห้องประชุมนะครับ ส่วนท่านสมาชิกที่เข้าถึงห้องประชุมแล้วก็กรุณาได้
ท่านประธานครับ
เสียบบัตร
ท่านประธานครับ204แสดงตนครับ ท่านประธานครับ204ครับ
204แสดงตนครับ
ท่านประธานครับสมเกียรติถนอมสิน375แสดงตนครับ
375แสดงตนนะครับ
ท่านประธานคะกัลยา015ค่ะแสดงตนค่ะ
015แสดงตนครับ
โอเคเรียบร้อย
ลงไปรอต่อเลยพี่
ท่านประธานครับ122ณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์แสดงตนครับ
ท่านณัฐพลแสดงตน
ท่านประธานครับณัฐิพัฒน์115แสดงตนครับ
115แสดงตน ท่านสมาชิกที่แสดงตนทางไมโครโฟนกรุณาอย่าได้ไปเสียบบัตรแสดงตนอีกนะครับ มันจะมีความผิดนะครับ เราใช้ทางใดทางหนึ่ง โดยการเสียบบัตรกดปุ่ม แสดงตนหรือไม่ก็
ท่านประธาน
ใช้ไมโครโฟนได้เชิญครับ
ท่านประธานพิมพ์ระพีพิมพ์ชาติกุล251แสดงตนค่ะ
051แสดงตน คุณเพียรระพีรหัสเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้
251ค่ะท่านขอบพระคุณค่ะ
251 นะครับครับครับ องค์ประชุมเราต้อง212นะครับ ท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอก รีบๆเข้ามานะครับมาช่วยกัน
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ 9 เดือนไหน
เจอ เสียงออดทุกที ท่านประธานครับ ผมสมชายฝั่งชนจิต381แสดงตนครับ
ท่านสมชายแสดงตนนะครับ
ท่านประธานครับอภิชาติสิริสุนทร473แสดงตนครับ
473แสดงตนครับ
ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน
เชิญท่านพิเชษฐ์ครับ
ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ถ้าโหวตเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องชาวประมงเขารอดูอยู่นะครับพี่น้องชาวประมงทางภาคใต้นะครับ เขาหวังมากว่าวันนี้สภาผู้แทนนะครับจะพูดเรื่องของเขานะครับ ท่านประธานช่วย ใช้โทรศัพท์ของท่านประธานนะครับ ติดต่อไลน์กลุ่มของท่านนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้หายหมดเลยไม่รู้ไปไหน ท่านใช้โทรศัพท์ของท่านติดต่อไลน์กลุ่ม ผมคิดว่าคงช่วยได้นะครับท่านประธาน
ผมว่าท่านพิเชษฐ์ใช้ไลน์กลุ่มของท่าน เชิญสมาชิก
ผมกดให้แล้วครับท่านประธาน
พรรคท่านเถอะ
กดให้แล้วครับ
นะครับ ผมทำหน้าที่อยู่บนบัลลังก์นะครับ กรุณาจะได้มาสั่งงานประธานเลย
เดี๋ยว
ให้ผมทำหน้าที่
ท่านลองติดต่อดูนะครับผมคิดว่ามันจะทำให้ องค์ประชุมครบได้ครับท่านประธานครับ
ครับ ก็ติดต่อไลน์กลุ่มของพรรคท่านและทุกๆพรรคนั่นแหละครับ ช่วยๆกันครับ ขณะท่านประธานชวน ยังต้องลงมาช่วยแสดงองค์ประชุมนะครับ ท่านผู้นำของเรา
ประธานคะ ประธานคะ
ครับเชิญครับ
รังสีมาค่ะ ค่ะกลับเรียนท่านประธานค่ะ ฉันนางสาวรังสีมารอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม ประธานไม่ต้องคอยแล้วค่ะ ดิฉันคิดว่าคอยแล้วมันเสียเวลาคนที่มามันก็มาอยู่นั่นแหละ ไอ้คนไม่มายังไงมันก็ไม่มา และประธานบอกว่าจะแฉรายชื่อดิฉันก็เฝ้าดูไม่เห็นแฉสักที แฉไปเลยค่ะให้ประชาชนได้เห็น ว่าคุณเป็นสส คุณรับปากกับประชาชนว่าจะมาเป็นปากเป็นเสียง แต่ถึงเวลาคุณก็ไม่มา พอไม่มาแล้วทำให้คนที่มาเขาเสียเวลา นะคะบางพรรคหายหมดเลย แล้วท่านจะมารออะไรอ่ะ แล้วกับสสที่อยู่เนี่ยจะได้กลับไปลงพื้นที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่า ไม่ต้องคอยแล้วค่ะประกาศชื่อไปเลยค่ะ ว่าใครไม่มาก็ไปติด ประชาสัมพันธ์ไปเลย ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่าน
ขออนุญาตครับท่านประธาน
ขอบคุณท่าน
เรียนท่านประธานนิดนึงครับ
ขอบคุณท่านรังสีมา
ขออนุญาตครับท่านประธาน
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ขอบคุณท่านรังสีมานะครับที่จริงประธานก็อยากจะพูดเหมือนท่านรังสีมานั่นแหละครับ แต่ว่าในฐานะที่เป็นประธานมันก็พูดอย่างนั้นไม่ได้ เชิญ
ครับผมสุเทพ ภูอ้นนะฮะ ในฐานะที่เป็นคนใช้แรงงาน นะครับซึ่งก็ได้เป็นผู้แทนในสภานี้มาจะครบ4 ปีแล้ว ซึ่งเห็นบรรยากาศของการประชุม ลักษณะอย่างนี้นะฮะ มันสะท้อนกลับไปสมัยที่ผมทำงานในโรงงาน นะครับถ้าไม่มาทำงานนาทีเดียว10 นาทีชั่วโมง ค่าจ้างค่าตอบแทนโดนตัด แต่พอมาอยู่ในสภาแห่งนี้ เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วสะท้อนได้เลยว่าท่านประธานผู้แทนของประชาชนที่ไม่รับผิดชอบอย่างนี้เนี่ยอยากให้ท่านประธานหามาตรการในการควบคุมครั้งต่อไปด้วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านประธานนะ ท่านประธานครับ
เดี๋ยวนะครับ ครับ
ท่านประธานนะ
ท่านประธานนะท่านประธานนะ
เดี๋ยวนะครับให้ ท่าน
ผมยกมือก่อนนะ
เอาเชิญครับ
เชิญนะเชิญได้ก่อนนะ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์ครับสสพรรคก้าวไกลสัดส่วนภาคใต้
เชิญครับท่านประเสริฐพงษ์เชิญครับ
วันนี้จัดเต็มมาเพื่อพี่น้องชาวประมงฮะเตรียมจะอภิปรายพรบประมงเต็มที่เลยครับ ก็ ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่อยากให้ท่านประธานรออีกสักหน่อยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ท่านประธานก็ได้ตอบคำถามเพื่อนสมาชิกว่าในไลน์กลุ่มท่านไม่จำเป็นต้องส่งครับผมเห็นคุณทิตินันแสงนาคนะครับ ตัวแทนพรรคท่านอยู่ก็ให้คุณทิตินันได้ส่งในไลน์กลุ่มแทนก็ได้ครับท่านประธานนะขอบพระคุณครับ
ครับ ท่านสมาชิกครับผมเองผมเรียนตรงๆครับว่า ทางนี้ก่อนเชิญครับใครจะระบายอะไรก็ผมมีเวลาให้ครับเชิญครับ
ครับท่านประธานครับ
มันช่วงสุดท้ายแล้ว
สารพจน์ ท่านประธานครับ สารพจน์ก็อยากจะอภิปรายเรื่องประมงเช่นกันครับท่านประธานครับ
ครับก็
ขอบคุณครับ
รอสักหน่อยนะครับรีบตามเพื่อนเรามา เข้าองค์ประชุมครบเราลงมติ ในพรบฉบับนี้เสร็จเราก็จะได้ พิจารณา เกี่ยวกับ เรื่องด่วนที่สองนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ประมงครับซึ่งพี่น้องชาวประมงเราก็รออยู่
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวครับขอทาง
กับเรียนท่านประธานค่ะ
ผมโทษทีผมจำชื่อไม่ได้
ดิฉันกันตะวันตันเถียนค่ะ
ท่านกันตะวันเชิญครับ
ดิฉันเองอยากเรียกร้องเพื่อนสมาชิกนะคะเลิกเล่นเกมการเมืองแล้วเข้าสู่ในที่ประชุมนะคะเพราะดิฉันเองเป็นหนึ่งในผู้เสนอร่างแก้ไขพระราชบัญญัติแก้ไขพรกประมงนะคะดิฉันเองเป็นประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและเราได้ใช้เวลา150วันในการพิจารณากฎหมายฉบับนี้และเราก็ได้นำกฎหมายฉบับนี้มาสู่ร่างต่อที่ประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวประมงค่ะเรามีพี่น้องชาวประมงกว่า 22 จังหวัดในประเทศไทยนะคะมายื่นต่อรัฐบาลมายื่นที่กระทรวงเกษตรและหวังว่าสภาแห่งนี้จะแก้ไขให้กับพี่น้องชาวประมง อยากให้ทุกคนเข้ามาช่วยกันแก้ไขพี่น้องชาวประมงที่เขารอคอยนะคะอย่าเล่นเกมการเมืองรบกวนสมาชิกเข้าสู่ที่ประชุมด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธาน
เชิญครับ
ผมขอใช้สิทธิ์แล้วฮะ
เชิญ
ท่านประธานครับ
มานิตเดี๋ยวนะครับให้คุณครูมานิตก่อนคุณครูมานิตยกมือก่อนครับท่านเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตสังพุ่ม พรรคเพื่อไทย ผู้แทนจากสุรินทร์ครับ ด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆผมไม่อยากเห็นบรรยากาศ ของเพื่อนพ้องน้องพี่ ในที่ประชุมแห่งนี้นี่ เรามาตำหนิกัน แต่ผมอยากให้ทบทวนนะ ผมอยากให้ทบทวนตั้งแต่อดีตมา เราเป็นผู้แทนมาตั้งแต่ตึกเก่าไปจนถึงตึกใหม่เนี่ย บรรยากาศอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นครับถ้าไม่มีรัฐบาลช่วยๆครับ เพราะองค์ประชุมนี่มันเป็นของรัฐบาล มันไม่ใช่ของฝ่ายค้านแต่ฝ่ายค้านก็ช่วยทำหน้าที่ให้เราไม่ได้เล่นเกม โดยเฉพาะเรื่องประมงเนี่ย ปัญหาหลักที่ พรรคเพื่อไทยเราเนี่ยวางไว้เป็นนโยบายของพรรค ที่จะ สร้างโอกาสให้กับเขา ผมไม่อยากเห็นว่าใครเนี่ยมาเอาความดีใส่ตัวและความชั่ว มาว่าเล่นเกมกันบ้างอย่างนั้นไอ้สองพรบเท่านั้นที่เราเห็นมันมีปัญหา เช่นพรบการศึกษาชาติยังไงเราก็ไม่ให้ผ่าน แล้วก็อีกพรบหนึ่งผมก็ไม่อยากบอกมาเอ่ยชื่อ เพราะว่าไม่อยากให้ เพื่อนผู้แทนเราเสียหายผมพยายามประคับประคอง รัฐบาลต้องลงมาควบคุมสิครับนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองท่านประธานเคยเห็นไหมท่านประธานเราเข้ามาเป็นผู้แทนรุ่นเดียวกัน ไอ้ผู้แทนย้ายพรรคแล้วลาออกกันน่ะ เนี่ยทศวรรษนี้ เยอะที่สุด หนักกว่าตลาดงัวตลาดควายครับ ผมไม่เคยเห็น เราอยู่กันมานี่ประธานเข้ามาพร้อมกันเราปี40
ท่านมานิตครับผมว่า เดี๋ยวนะครับ ผมว่าบางคำพูดมันรุนแรงเกินไป
ผมถอนนะ
เพื่อนสมาชิกเราที่ลาออกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะลาออก
ไม่ใช่ผม
ฉะนั้นเราอย่าไปเปรียบเทียบ
ถอนท่านประธานแต่ท่านประธานเคยเห็นไหมครับ ลาออกกัน 40-50 คนเนี่ย
เดี๋ยวท่านถอนคำพูดตลาดวัวตลาดควายก่อนครับ
ผมถอนนะท่านประธานนะ ถอนจริงๆด้วยความเคารพท่านประธาน
ครับครับ
ผมพูดผิดไป เพราะว่าบ้านผมมันอยู่ติดกับตลาดงัวกระบือ ขอประทานโทษถอนครับถอนแต่เราไม่เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้ครับ สมัยก่อนย้ายสักคนสองคนนี่โอ้ยเป็นเรื่องใหญ่มากต้องถามที่มา สาเหตุ แต่วันนี้ไปกันเยอะพอเยอะองค์ประชุมมันก็น้อยเป็นลำดับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของทศวรรษนี้แหละครับ ฉะนั้นผมอยากกราบเรียนว่าถ้าอะไรมันจะเกิดมันต้องเกิดผมท้าตลอดรัฐบาลเมื่อควบคุมสถานการณ์ ของฝ่าย บริหารประเทศไม่ได้ยุบ ให้ชาวบ้านเขาจัดสรรกันมาใหม่ แล้วจะได้เห็นกัน ผมอยากเสนออย่างนี้แหละครับเรียกร้องผมไม่อยากเรียกร้องอะไรนอกปล่อยกว่าการขอยุบสภาแต่
ครับ
ปล่อยไว้ทำไมขอบพระคุณมากครับท่านประธาน
ครับ ผม ครับขอบคุณคุณครูมานิตนะครับ ผมนี่ เรียนตรงๆนะครับเดี๋ยวคุณพรเทพผม ขอผมระบายบ้าง พวกท่านระบายเยอะแล้ว ใช่ว่าผมจะไม่อึดอัดนะครับ ผมตั้งใจเข้ามาเป็นสสรอบนี้ผมก็ตั้งใจอยากทำงานกันเต็มที่ นะครับ ขนาดผมเป็น รองประธานเวลาขึ้นบัลลังก์ผมทำหน้าที่ประธาน เวลาลงจากบัลลังก์ผมต้องไปทำหน้าที่เป็นสมาชิก เข้าเช็ค ช่วยกันไอ้นั่นองค์ประชุม นั่งพยายามทำมาโดยตลอดนะครับผมเห็นบรรยากาศอย่างนี้นี่อย่าว่าแต่พวกท่านเหนื่อยหน่าย ผมก็เบื่อหน่ายเช่นกัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยาก เรียกร้องเหมือนท่านคุณครูมานิตนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าได้ยินก็รีบยุบสภาเสีย เพราะสสเขาไม่อยากประชุมแล้ว รัฐมนตรีก็ไม่ยอมมาตอบกระทู้ในสภาแล้ว แล้วจะอยู่ไปทำไมนี่ ผมก็มีอารมณ์เหมือนกันนะครับอยากจะระบายเหมือนกัน นะครับ เอาเชิญท่านพรเนตรครับถ้าองค์ประชุมไม่ครบผมก็จะได้ปิดแล้วครับจะได้รีบกลับไปหาเสียง
<coughs> ครับเรียน ท่านประธานสภาครับสสพรเทพนะครับเพื่อไทยประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินปราณบุรีครับท่านจะเพิ่งเบื่อนะครับผมรอ2 สัปดาห์แล้วครับจะมาพูดเรื่องประมงครับ ท่านครับผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับ2 สัปดาห์แล้วนะครับที่จะเข้ามานำเสนอกฎหมายประมงซึ่งเป็นปัญหาเดือดร้อนนะครับของพี่น้องชาวประมง ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากพรรคเพื่อไทยไม่มีเล่นเกมนะครับทุกคนรออยู่นะครับว่าจะ พยายามนะครับแล้วกฎหมายก็ไม่เป็นไรครับปฏิบัติตามระเบียบครับแล้ว กฎหมายประมงตอนนี้ครับชาวประมงเดือดร้อนมากนะครับเมื่อวานผมไปสมุทรสงครามนะครับก็เห็นเรือนะครับ250 ตันก๊อตนะครับทำลายนะครับโดยที่ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนแต่เขาต้องยอมเสียเพราะว่า เรือมันผุพังนะครับถูก สั่งพักการใช้งานนะครับน่าเห็นใจชาวประมงมากครับแล้วก็ยังมีกฎหมายหลายอย่างครับซึ่งจะได้ขออนุญาตท่านประธานแนะนำเสนอต่อไปครับพรรคเพื่อไทยยืนยันครับว่าจะผลักดันกฎหมายประมงครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธานขออนุญาตครับ
เชิญครับ ผมขอให้โอกาสอีกสัก
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพผมศักดินัยนุ่มหนูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราดพรรคก้าวไกล
สองท่าน นะครับ
ก็เจ้าที่ดูนะครับผมก็คิดว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นผู้หนึ่งครับที่จะได้ อภิปรายในเรื่องของกฎหมายฉบับนี้แล้วก็รอมา 3-4 สัปดาห์ผมอยากเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า จริงๆแล้วนะวันนี้พี่น้องชาวประมงเองเนี่ยเขาติดตามแล้วก็เฝ้ารอดูที่หน้าจอโทรทัศน์เลยนะครับว่าพวกเราจะได้ทำหน้าที่ในสภาได้สมศักดิ์ศรีสมเกียรติหรือไม่นะครับทีนี้ผมดูบรรยากาศวันนี้ท่านประธานครับมีโอกาสที่จะองค์ประชุมที่ไม่ครบเนี่ย ก็อยากที่จะเรียนหารือกับท่านประธานไว้ครับว่า ไอ้กฎหมายฉบับนี้สามารถที่จะได้ นำกลับมาเข้า บรรจุในระเบียบวาระการประชุมในครั้งหน้า จะได้หรือไม่นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงจริงๆและเขาสาหัสมานานมากนะครับก็เลยคิดว่าถ้าท่านประธานจะได้นำ กฎหมายฉบับนี้เข้ามาพิจารณาในถ้าเกิดวันนี้มันไม่ผ่านจริงๆนะครับก็ในครั้งหน้านะครับก็จะเห็นว่าสภาแห่งนี้เห็นความสำคัญแล้วก็ตระหนักในปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวประมงครับก็อยากให้ประธานได้บอกตรงนี้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอขอบคุณมากครับ
ท่านสมาชิกครับผมว่าพอแล้วนะครับเรื่องการระบายความรู้สึก
นิดเดียวนิดเดียวครับท่านประธาน
ผมขอ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
เจ้าหน้าที่ครับ
ท่านประธานครับ
ช่
นิดเดียวครับท่านประธานครับ
วยรายงาน
ท่านประธานครับ
ผมขอปิดการแสดงตนนะครับเจ้าหน้าที่รายงานผลเลยครับ
ขออนุญาตครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับ จำนวนผู้เข้าประชุมในขณะนี้นะครับ180บวกกับ12นะครับเป็น 178บวกกับ12เป็น 190ไม่ครบองค์ประชุมนะครับผมขอปิดการประชุมครับ
ประธาน ท่านประธาน